ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เทียนหนูลงมืออย่างโหดเหี้ยมหากไม่เพราะจักรพรรดิสายฟ้ากางม่านพลังด้วยตนเองแรงอัดอากาศที่เกิดจากการระเบิดที่รุนแรงย่อมไม่มีผู้ใดต้านทานได้ ผู้คนจินตนาการว่าเฉินเซี่ยงต้องถูกบดขยี้จนเละแต่เขากลับต้านทานกระบวนท่าสังหารของเทียนหนูได้ ดูซิว่าจะทนได้นานขนาดไหน เทียนหนูคำรามสองหมัดกระหน่ำชกใส่ข่ายพลังสยบปีศาจอย่างบ้าคลั่งจนทำให้เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วแม้ยามนี้เขาจะต้านทานการจู่โจมของมันได้แต่ไม่อาจโต้กลับได้จนสุดท้ายทั้งสองก็ต้องออกจากการประลองไปโดยผู้ชนะคนสุดท้ายย่อมเป็นมังกรสวรรค์ คาดไม่ถึงว่ามันจะมีพลังระดับจักรพรรดิ เฉินเซี่ยงขบฟันและเสริมพลังข่ายพลังสยบปีศาจยามนี้เทียนหนูจู่โจมรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องกระทั่งจักรพรรดิสายฟ้าไม่อาจนั่งกางม่านพลังได้อย่างสบายใจมันต้องเข้าประชิดขอบเวทีประลองเพื่อควบคุมม่านพลังรวมกับชายชราอีกหลายคน ร่างของเฉินเซี่ยงหุ้มด้วยม่านพลังหลายชั้นเฉินเซี่ยงและเทียนหนูอยู่ห่างกันในระดับหนึ่งแต่มันก็ระดมจู่โจมด้วยหมัดจนเห็นเป็นเหมือนแท่นเสาหนาที่อัดแน่นด้วยปราณปีศาจกระหน่ำเข้าใส่เฉินเซี่ยง รีบๆตายไปซะ หน้าผากเทียนหนูปูดโปนด้วยเส้นโลหิตหมัดทั้งสองข้างกลายเป็นสีแดงมีหมอกปราณโลหิตระเหออกมาพลังของมันพุ่งสูงขึ้นและระดมจู่โจมอย่างบ้าคลั่ง การที่ยังล้มเฉินเซี่ยงไม่ได้ทำให้เทียนหนูร้อนใจเฉินเซี่ยงเองก็กดดันไม่แพ้กันแต่ยามนี้ดูเหมือนเขาจะบรรลุสิ่งที่ตั้งใจไว้ มันบ้าไปแล้ว จังหวะของมันก็เริ่มปั่นป่วนอีกไม่นานโอกาสก็มาถึง เฉินเซี่ยงสังเกตการจู่โจมของอีกฝ่ายเป็นอย่างดียามนี้เขายังอยู่ในเขตแดนของเทียนหนูต่อให้เขาข้ามมิติได้อีกฝ่ายต้องพบตัวอยู่ดีนอกจากนี้อีกฝ่ายยังอยู่ห่างยากที่เขาจะจู่โจม ต้องทำลายเขตแดนของมัน เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกพลางต้านรับการจู่โจมในระหว่างนั้นเขาก็เริ่มสะสมพลังและสังเกตจังหวะของอีกฝ่ายอย่างใกล้ชิดเพื่อหาโอกาสโต้กลับ เวลาในนาฬิกาทรายลดลงเหลือเพียงครึ่งและน้อยลงอย่างต่อเนื่อง ทลายไปซะ เฉินเซี่ยงคำรามในใจผู้คนสังเกตเห็นว่าชั่วพริบตานั้นพลังมิติผันผวนเฉินเซี่ยงชกหมัดปราณสังหารปีศาจระดับเก้าเสียงฟ้าผ่าดังกระหน่ำเป็นชุด ผู้คนเห็นเฉินเซี่ยงไม่ก้าวออกจากตำแหน่งเดิมแต่พลังหมัดที่เขาชกออกไปเมื่อครู่กลับกลายเป็นหมัดสีทองขนาดยักษ์ย้ายตรงเข้าประชิดเทียนหนู หมัดสังหารปีศาจที่ผสานปราณสังหารปีศาจเป็นภัยคุกคามกับปีศาจอย่างร้ายแรงหมัดนั่นเข้าทำลายการจู่โจมและกระแทกร่างของมันอย่างรุนแรงจนมันกระอักโลหิตสีดำและร่วงลงพื้นเสียงดังสนั่น เมื่อเขตแดนหายไปเฉินเซี่ยงก็ใช้พลังมิติได้ ยากซะแล้ว เฉินเซี่ยงหันมองนาฬิกาทรายแม้ยามนี้จะเหลือเวลากว่าครึ่งชั่วยามแต่การจะสังหารเทียนหนูให้สิ้นซากยังทำได้ยาก แต่หากเขาใช้ดาบมังกันครามหรือผนึกศักดิ์สิทธิ์สยบปีศาจได้เขาก็สังหารอีกฝ่ายได้ไม่ยาก แต่กฎการประลองคือห้ามใช้อาวุธ แม้เทียนหนูจะถูกเฉินเซี่ยงซัดจนปลิวแต่มันไม่ได้บาดเจ็บมากนักและยามนี้มันก็กระโดดขึ้นมาจากหลุมและทะยานเข้าใส่เฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว เทพจักรพรรดิปีศาจคือผู้เชี่ยวชาญระดับจักรพรรดิแต่เฉินเซี่ยงยังต้านการจู่โจมของอีกฝ่ายได้ทำให้ผู้คนตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของเขาแม้เขากำลังเผชิญหน้าตัวตัวตนระดับจักรพรรดิแต่เขากลับไม่ถูกสังหารง่ายๆนั่นหมายความว่าตัวเขาก็ทรงพลังเช่นกันและยามนี้เขาต้องพึ่งทักษะเทพสยบปีศาจเพื่อต้านรับการจู่โจมของเทียนหนู เขาสู้พลางถอยพลางใช้หมัดสังหารปีศาจร่วมกับปราณสังหารปีศาจรับมือทำให้เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างน้อยๆหมัดของเขาก็ทำให้เทียนหนูถูกแผดเผาจนเจ็บปวดกระทั่งมันเปล่งเสียงคำรามด้วยความแค้น ถ้าเจ้าอยากเอาชนะมันก็ทำตามที่ข้าบอก ในระหว่างนั้นในหัวของเฉินเซี่ยงก็ปรากฏเสียงของบางคนเป็นคนที่เขาไม่รู้จักเขาจึงเร่งกล่าวถามกลับด้วยพลังเทพท่านเป็นใคร หลู่เจิ้นเสียงนั้นกล่าวตอบหลู่เจิ้นคือใคร เฉินเซี่ยงกล่าวถามพลางแลกหมัดกับเทียนหนูเมื่อครู่หมัดของเขากระแทกใบหน้าของเทียนหนูอย่างจังทำให้มันโกรธยิ่งขึ้นหากให้แลกกันซึ่งหน้าแบบนี้เทียนหนูนับว่าเสียเปรียบหลายขุมเพราะเฉินเซี่ยงมีข่ายพลังสยบปีกคุ้มกาย ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะเทียนหนูจึงทำอะไรเขาไม่ได้ นายของผนึกศักดิ์สิทธิ์สยบปีศาจที่อยู่ในตัวเจ้าเดาได้หรือยังว่าข้าเป็นใคร เจ้าเหลือเวลาไม่มากแล้วรีบทำตามที่ข้าบอกไม่งั้นเจ้าก็ไม่มีโอกาสเอาชนะมันหลู่เจิ้นเร่งกล่าว นายของผนึกศักดิ์สิทธิ์สยบปีศาจ ซุนเทียนสยบปีศาจ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเขาไม่สนใจการจู่โจมที่บ้าคลั่งของเทียนหนูไปชั่วขณะทำให้มันสบโอกาสเปล่งแสงสีดำจนเกิดเป็นการระเบิดที่รุนแรง ซุนเทียนสยบปีศาจก็มา เฉินเซี่ยงประหลาดใจเขาคาดไม่ถึงว่าซุนเทียนสยบปีศาจก็มีแซ่หลู่เหมือนกันหากไม่เพราะกำลังพัวพันกับการต่อสู้เขาคงมองหาซุนเทียนสยบปีศาจไปแล้ว ผู้อาวุโสข้าต้องทำยังไง เฉินเซี่ยงเร่งกล่าวถามสำหรับเขาแล้วซุนเทียนสยบปีศาจมีสถานะไม่ต่างจากเจ้าแห่งจักรพรรดิเพราะเขาไม่เคยพบมาก่อนแต่กลับได้สืบทอดสิ่งต่างๆแทบจะทั้งหมดทำให้เขานับถืออีกฝ่ายมาก เจ้าต้องสร้างเฉินกัง ข้าจะถ่ายทอดเคล็ดความให้เมื่อเจ้าควบกลั่นพลังเทพให้กลายเป็นเฉินกังได้เจ้าก็โคจรมันตามเคล็ดความที่ข้าให้แล้วเจ้าจะได้เฉินกังสยบปีศาจเป็นพลังที่สร้างความเสียหายให้กับปีศาจอย่างใหญ่หลวงข้าได้ทักษะนี้มาจากเขาลงทัณฑ์ปีศาจจริงๆยังมีอีกมากแต่ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจหลู่เจิ้นกล่าว ผู้อาวุโสท่านไปเขาลงทัณฑ์ปีศาจมาเหรอ เฉินเซี่ยงทะยานลงพื้นอย่างรวดเร็วเพื่อหลบแรงระเบิดพลางโคจรพลังเทพตามทักษะสังหารจิตวิญญาณเพื่อสร้างเป็นเฉินกัง และยามนี้ในหัวของเขาก็ปรากฏเคล็ดความบทหนึ่งด้วยที่เขาเรียนรู้ทักษะเทพมามากมายทำให้เขาเข้าใจมันอย่างรวดเร็ว หลังจากโคจรเฉินกังตามเคล็ดความที่ได้มาดวงตาเฉินเซี่ยงก็เปล่งแสงสีทองพลังเทพไหลเวียนทั่วร่างแต่ฝ่ามือทั้งสองข้างปรากฏของเหลวบางอย่าง เมื่อเห็นเฉินกังเป่ยเย่าเหวยก็คิดบางอย่างออกแม้มันจะเป็นปีศาจที่ทรงพลังแต่มันก็เป็นคนของเขาลงทัณฑ์ปีศาจมันจึงรู้จักเฉินกังสยบปีศาจเป็นอย่างดีเมื่อเห็นเฉินเซี่ยงควบกลั่นเฉินกังสยบปีศาจมันจึงเดาว่ามีบางคนแอบสอนให้และพลังเทพของคนผู้นั้นก็ไม่ธรรมดากระทั่งจักรพรรดิมังกรยังไม่อาจสัมผัสพบ เฉินเซี่ยงควบกลั่นพลังเทพจำนวนมหาศาลให้กลายเป็นเฉินกังได้ไม่ดีนัก จึงทำให้เกิดของเหลวที่ฝ่ามือและยามนี้เทียนหนูก็สร้างเป็นลูกบอลสีดำสองลูกขึ้นเช่นกัน บอลปราณสีดำทั้งสองลูกตรงเข้าใส่เฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วเฉินเซี่ยงถอนเฉินกังกลับเข้าไปภายในร่างและโคจรซ้ำแต่ที่ฝ่ามือยังมีเฉินกังเหลืออยู่บางส่วนยามที่เขาซัดฝ่ามือต้านบอลสีดำพวกมันจึงสลายในทันที บอลปราณสีดำแปรสภาพเป็นหมอกในพริบตาผู้เชี่ยวชาญที่ชมดวงตาเบิกกว้างพวกมันรู้ว่าบอลปราณเมื่อครู่ทรงพลังมากหากไม่ป้องกันให้ดีย่อมเกิดการระเบิดที่รุนแรงแต่เฉินเซี่ยงกลับซัดฝ่ามือและแปรสภาพให้มันกลายเป็นหมอกปราณได้ เมื่อเฉินเซี่ยงเริ่มมีประสบการณ์ในการควบคุมเฉินกังสยบปีศาจเขาก็โคจรมันไปทั่วร่างอย่างเชี่ยวชาญแต่จะเน้นไปที่ขาและแขนเป็นส่วนใหญ่ เฉินกังสยบปีศาจนอกจากจะช่วยรับมือกับพลังปีศาจที่ทรงพลังแล้วยังช่วยเสริมกำลังให้เฉินเซี่ยงแข็งแกร่งขึ้นยามนี้เขารู้สึกราวกับร่างกายยืดหยุ่นมากขึ้น เขาสามารถโคจรเฉินกังให้เป็นไปตามความคิดเคลื่อนเข้าประชิดเทียนหนูในพริบตา เทียนหนูตกตะลึงในการปรากฏตัวของเฉินเซี่ยงแต่มันยังตอบโต้ด้วยหมัดที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงสร้างปราณสังหารปีศาจจากเฉินกังสยบปีศาจทำให้อานุภาพของปราณสังหารปีศาจทรงพลังขึ้น จากนั้นชกหมัดที่อัดแน่นไปด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวเข้าปะทะกับหมัดของเทียนหนูพลังมิติรอบข้างที่แข็งแกร่งบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงกระทั่งเกิดรอยปริแตกของมิติไปทั่วผืนฟ้ากินวงกว้างหลายลี้ผู้เชี่ยวชาญที่เห็นล้วนหน้าถอดสีพวกมันรู้สึกราวกับโลกกำลังถูกฉีกกระชาก เมื่อหมัดที่น่าสะพรึงกลัวของสองฝ่ายเข้าปะทะหมัดที่อัดแน่นด้วยพลังปีศาจของเทียนหนูไม่อาจต้านรับหมัดที่อัดแน่ไปด้วยเฉินกังสยบปีศาจได้ทำให้แขนทั้งข้างของมันถูกทำลายสลายกลายเป็นผงทันที เฉินเซี่ยงสังเกตเห็นแม้หมัดของเขายังไม่เข้าปะทะกับหมัดของเทียนหนูจริงๆแต่แขนทั้งข้างของมันก็ยังถูกทำลายเขายอมรับในความทรงพลังของเฉินกังสยบปีศาจมากและยามนี้เขาก็เบี่ยงวิถีหมัดให้ตรงเข้าหาศีรษะของเทียนหนูแทน ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะเบี่ยงวิถีหมัดได้ในเวลาสั้นๆกระทั่งกระแทกเข้าที่ศีรษะของเทียนหนูจนทำให้ศีรษะของมันสลายกลายเป็นผงในพริบตา แม้จะทำลายศีรษะของเทียนหนูได้แต่หมัดเมื่อครู่ก็ผลาญพลังงานไปมหาศาลจนน่าตกใจ เมื่อร่างของเทียนหนูไร้ศีรษะปราณสีดำก็ทะลักออกมาจากลำคอของมันและนั่นคือจิตวิญญาณของมันที่ก่อตัวเป็นเงาขนาดยักษ์ย้ายปกคลุมไปทั่วทั้งเวที ข้าจะดูดกลืนจิตวิญญาณของเจ้า สาบวิญญาณ เทียนหนูยังไม่ยอมแพ้จิตวิญญาณของมันเข้าจู่โจมเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วรวดเร็ว จิตวิญญาณของมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแม้จะแยกตัวออกจากกายเนื้อแต่กลับยังมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ายามนี้มันจู่โจมเฉินเซี่ยงและแผดเสียงร้องที่น่าหวาดกลัวออกมา เมื่อเฉินเซี่ยงสัมผัสได้ว่าจิตวิญญาณเทพของอีกฝ่ายกำลังรุกล้ำร่างกายตนเขาเร่งโคจรสับวิญญาณเพื่อดูดกลืนจิตวิญญาณของอีกฝ่ายและค้นความทรงจำของมัน เทียนหนูฝึกฝนทักษะสับวิญญาณผู้คนหวาดกลัวและเร่งพากันถอยห่างจากเวทีประลองเพราะกลัวจะได้รับผลกระทบไปด้วย แต่ในขณะที่ผู้คนคิดว่าเฉินเซี่ยงตกอยู่ในอันตรายเทียนหนูกลับกรีดร้องขึ้นเจ้า เจ้าก็ฝึกฝนทักษะสับวิญญาณ จิตวิญญาณของเทียนหนูลดขนาดลงอย่างรวดเร็วกระทั่งหายไปจากเวทีอย่างไร้ร่องรอย ทรายในนาฬิกายังไม่หมดแต่เทียนหนูกลับถูกสังหารอย่างสิ้นซากเฉินเซี่ยงจึงเป็นผู้ชนะการประลองในรอบนี้ เฉินเซี่ยงเดินลงจากเวทีบัดนี้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆยังตกตะลึงไม่หายทั้งหมดคิดว่าเฉินเซี่ยงคือเทพจักรพรรดิปีศาจที่แท้จริงเพราะมีทั้งทักษะเทพสยบปีศาจและทักษะปีศาจที่หายสาบสูญ ทักษะสาบวิญญาณเป็นทักษะที่เหมาะกับการจัดการกับจิตวิญญาณอย่างที่สุดเป่ยเย่าเหวยไม่แปลกใจแต่ที่ทำให้มันแปลกใจคือใครเป็นผู้สอนเฉินกังสยบปีศาจให้เฉินเซี่ยง เมื่อลงจากเวทีเฉินเซี่ยงกวาดตามอตามองหาหลู่เจิ้นในกลุ่มผู้คนแต่ยามนี้หลู่เจิ้นได้ถอนพลังเทพกลับไปแล้วเขาจึงติดต่ออีกฝ่ายไม่ได้เขาอยากบอกหลู่เจิ้นมากว่าหลู่ชีเหลียนกำลังตามหาอยู่ แต่เขามั่นใจว่าหลู่เจิ้นอยู่แถวนี้ เขาคิดว่าซุนเทียนสยบปีศาจในยามนี้มีพลังเทียบเคียงได้กับเหล่าจักรพรรดิเพราะแม้เป็นฉีชื่อยังกังวลว่าจักรพรรดิมังกรจะสัมผัสพบว่าแอบพูดคุยกับเฉินเซี่ยงแต่ซุนเทียนสยบปีศาจกลับไม่กังวล ก่อนหน้านี้ซุนเทียนสยบปีศาจเดินทางไปเขตสวรรค์หลังจากนั้นก็กลับมายังเขาลงทันปีศาจทำให้พลังเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลนั่นยิ่งทำให้เฉินเซี่ยงสงสัยในตัวตนของเขาลงทันปีศาจมากขึ้น วิหารสยบปีศาจชนะ ชายชราประกาศผลการประลอง ยามนี้สาวกลัดที่ปีศาจเริ่มหลบหนีเพราะขนาดเทียนหนูที่ทรงพลังยังถูกสังหารอย่างรวดเร็วหากพวกมันยังอยู่พวกมันคงไม่รอด ก่อนหน้านี้ขุมกำลังอื่นๆดูถูกว่าวิหารสยบปีศาจไม่มีตัวตนระดับจักรพรรดิหนุนหลังแต่หลังจากเทพจักรพรรดิปีศาจถูกสังหารจนสิ้นซากในเวลาอันสั้นก็ไม่มีใครกล้าดูถูกวิหารสยบปีศาจอีก ยามนี้หลู่ชีเหลียนสับสนเป็นอย่างมากเพราะก่อนหน้านี้ที่นางบ่มเพาะด้วยทักษะประสานวิญญาณกับเฉินเซี่ยงเขายังอ่อนแออยู่มากแต่ยามนี้เขากลับประมือกับเหล่าจักรพรรดิของเขตสวรรค์ได้การประลองรอบสุดท้ายเป็นศึกระหว่างเฉินเซี่ยงและมังกรสวรรค์เมื่อครู่ฉีชื่อได้บอกให้เขาสังหารมังกรสวรรค์ตัวนั้นทิ้ง แต่ยามนี้ฉีชื่อกลับกังวลว่ามังกรสวรรค์จะยอมแพ้เพราะพลังที่เฉินเซี่ยงแสดงออกเมื่อครู่ทรงพลังจนเกินไปหากมังกรสวรรค์ขึ้นประลองมันย่อมถูกเฉินเซี่ยงสังหารในพริบตา การประลองในรอบสุดท้ายหากผู้ใดเหนื่อยอ่อนย่อมเปลี่ยนผู้ประลองได้ชายชราตัดสินการประลองกล่าวเชิญขึ้นมาบนเวที เช่นนั้นมังกรสวรรค์ของข้าเหนื่อยอ่อนเป็นอย่างมากข้าจะเป็นผู้ขึ้นประลองแทน ผู้คนหันมองผู้ที่กล่าวเพราะคนผู้นั้นคือจักรพรรดิมังกร จักรพรรดิมังกรจะขึ้นประลองเอง นี่มันข่มเหงกันชัดๆผู้คนแอบด่าทอในใจเมื่อครู่เฉินเซี่ยงแสดงพลังที่น่าสะพรึงกลัวหากยังให้มังกรสวรรค์ผู้นั้นลงประลองมันย่อมพ่ายแพ้ จักรพรรดิมังกรถือเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่จักรพรรดิเพราะตัวมันคือมังกร ย่อมได้ชายชราคุมการประลองกล่าวมันตกใจและตื่นเต้นเพราะตัวตนระดับจักรพรรดิสองคนกำลังจะสู้กันบางทีเมืองแห่งนี้อาจต้านไม่ไหว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ